สวัสดีค่ะ ไอที่ปรึกษาการขาย Suzuki สอรุณนครสวรรค์นะคะ วันนี้ไออยู่ที่บึงบรเพชรนะคะ ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ วันนี้ไอมาพร้อมกับเจ้า Celerio นะคะ ตัวรถของน้องน่ารักมากนะคะ น้องเป็นรถที่กว้างมากนะคะ และเป็นที่นิยมมากในขณะตอนนี้นะคะ ยอดจองถล่มทลายเลยนะคะ ขออนุญาตแจ้งส่วนสูงก่อนนะคะ ไอซ์สูงอยู่ที่ 159 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 64 กิโลกรัมค่ะ ในส่วนของรุ่น Celerio นะคะ มีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ รุ่นเริ่มต้นนะคะ จะเป็นรุ่น GA ค่ะ ราคาอยู่ที่ 328,000 นะคะ แล้วก็รุ่นต่อไปจะเป็นในส่วนของรุ่น GL นะคะ ราคา 48,000 นะคะ แล้วก็ท็อปสุดเลยนะคะ GX ราคาอยู่ที่ 437,000 ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ไอซ์ก็พาในส่วนของเจ้า Celerio นะคะ ตัวรองท็อป GL นะคะ ราคา 48,000 มาให้ท่านผู้ชมได้ชมค่ะ แล้วก็ไอซ์จะพาไปดูว่าถ้าไอซ์เนี่ยเข้าไปอยู่ในรถเนี่ยมิติความกว้างมันจะมากน้อยขนาดไหนค่ะ ไอซ์ขออนุญาตนั่งนะคะ จากที่ไอซ์นั่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ จากส่วนสูงน้ำหนักที่ไอซ์แจ้งไปเมื่อตอนแรก 159 กับน้ำหนัก 64 นะคะ อันนี้บอกที่แรกเลยนะคะ ไม่ได้เคยบอกใครเลยว่าตัวเองน้ำหนักขนาดนี้นะคะเข้ามาในตัวรถปุ๊บมิติในตัวรถคือกว้างมากค่ะ ทัศนวิสัยในการมองการขับขี่คือดีมาก เสา A ไม่บังนะคะ เข้าโค้งไม่ต้องห่วงว่าเสา A จะบัง ไม่บังค่ะ กว้างนะคะ ความกว้างของเบาะนะคะ การโอบนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ ในรุ่นของ GL นะคะ ตัวกระจกจะให้เป็นในส่วนของกระจกไฟฟ้านะคะ พร้อมกับระบบ central lock อันนี้จะเป็นในส่วนของกุญแจนะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทประมาณนี้ค่ะ พร้อมกับระบบ central lock ค่ะ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของด้านท้ายนะคะ ผู้โดยสารตอนท้ายนะคะ อ้าว จากศีรษะด้านบนนะคะ คือแบบกว้างมากเลยค่ะ นะคะ กว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวไอ้ขออนุญาตปิดประตู โอ๊ย สามารถนั่งได้ถึง3ท่านเลยนะคะ พื้นที่คือกว้างมากเลยค่ะ หลับก็หลับได้นะคะ ในรถเนี่ยค่ะ นอนได้ นะ พื้นที่พอมากค่ะ เหลือเฟือ ก็นอนไปเลยสิคะ ท่านผู้ชมคะ ด้านหลังคือกว้างมากค่ะ เดินทางต่างจังหวัดนะคะ ไปทั้งหมด 4 คนพร้อมกับกระเป๋าเป้อีกคนละใบยังได้เลยค่ะ พร้อมกับตัวเบลต์นะคะ ทั้งหมด 3 จุดค่ะ ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับ 60-40 ได้ เดี๋ยวไอซ์พาไปชมค่ะ ว่าพับยังไง นะคะ ตอนนี้เราก็เปิดมาเราก็จะพบกับที่บังสายตานะคะ ตัวนี้ก็ถ้าหากว่าเราไม่ใช้เราสามารถแกะออกได้นะคะ หรือถ้าหากว่าเราจะใช้นะคะสำหรับที่จะใส่สัมภาระทั้งด้านล่างและด้านบนก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราสามารถแกะออกได้ค่ะไอขออนุญาตแกะออกก่อนนะคะ อันนี้อาจจะมาพับในส่วนของ 100% ของในรุ่นนี้ให้ดูค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสลักดึงนะคะ สองข้างนะคะ เราก็ดึงสลักพร้อมกันนะคะ แล้วเราก็พับลงไปได้เลย แล้วทีนี้เราก็สามารถใส่สัมภาระได้เพิ่มเติมอีกเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าตัวรถเนี่ยสามารถบรรจุสิ่งของอะไรได้บ้างค่ะ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา อ้ายบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโทะตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย คงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
สำหรับโปรโมชั่น Celerio นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดาวเริ่มต้น 0% นะคะ หรือดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วจะเป็นในส่วนของ ชุดแต่งรอบคัน หรืออาจจะเป็นในส่วนของ ผ่อนเริ่มต้น 1,999 บาทนะคะ ไม่ว่าลูกค้าสนใจโปรโมชั่นไหนลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจของลูกค้า สามารถ inbox นะคะ สอบถามเพจของเรานะคะ Suzuki Soraroon นครสวรรค์นะคะ แอดมินคอยให้คำแนะนำตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือโทรนะคะ 056-200-599 ค่ะ
ดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกะมงมงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆ